คำถามสำคัญที่หลายท่านอาจสงสัยคือ แพลตฟอร์มเดียวจะสามารถตอบสนองความต้องการที่หลากหลายของผู้คนในอุตสาหกรรมกาแฟ ตั้งแต่เกษตรกร โรงคั่ว ร้านกาแฟไปจนถึงผู้บริโภค ได้อย่างไรโดยที่ไม่ซับซ้อนและไร้ประสิทธิภาพ คำตอบอยู่ที่ปรัชญาการออกแบบทางสถาปัตยกรรม ที่เป็นหัวใจของระบบเรานั่นคือ Hub and Spoke เพื่อให้เห็นภาพชัดเจน ลองนึกถึงสนามบินที่เป็นศูนย์กลางการบินหรือ Hub ครับ ตัวสนามบินเปรียบเสมือน Rose Coffee Hub ซึ่งเป็นแกนกลางของระบบทั้งหมด ทำหน้าที่เป็นประตูหลักที่บริหารจัดการสิ่งจำเป็นพื้นฐาน เช่น การยืนยันตัวตนของผู้ใช้งานทุกคนผ่าน My Rose Profile การรักษาความปลอดภัย และการเชื่อมโยงข้อมูลกลาง ส่วนเที่ยวบินที่เดินทางไปยังเมืองต่างๆ ก็เปรียบเสมือน Spoke Apps หรือ Agents ซึ่งก็คือโมดูลบริการเฉพาะทางที่ถูกพัฒนาขึ้นเพื่อตอบสนองความต้องการที่แตกต่างกันไป ยกตัวอย่างเช่น Cafe Connect คือ Spoke หรือบริการเฉพาะทางสำหรับผู้ประกอบการร้านกาแฟ Bean Explorer คือ Spoke สำหรับผู้บริโภคที่ต้องการค้นหาและเรียนรู้เรื่องราวกาแฟ Rose Learning Hub คือ Spoke สำหรับการพัฒนาทักษะและความรู้ โมดูลบริการเหล่านี้ทำงานแยกกันในเชิงเทคนิค แต่เชื่อมต่อและประสานงานกันผ่าน hub กลางเสมอ แล้วสถาปัตยกรรมแบบนี้ดีอย่างไร ข้อดีประการแรกคือความยืดหยุ่นและศักยภาพในการขยายตัว flexibility and scalability โมเดลนี้ทำให้เราสามารถพัฒนาและเพิ่ม Spoke หรือบริการใหม่ๆ เข้าสู่ระบบนิเวศในอนาคตได้อย่างง่ายดาย โดยไม่กระทบกับการทำงานหลักของระบบ วันนี้เราอาจมีบริการสำหรับร้านกาแฟ แต่วันข้างหน้าเราสามารถเพิ่มบริการสำหรับธุรกิจท่องเที่ยวเชิงวัฒนธรรมกาแฟ หรือบริการวิเคราะห์ข้อมูลขั้นสูงสำหรับนักวิจัยได้อย่างรวดเร็ว ประการที่ สอง คือประสิทธิภาพและบูรณาการข้อมูล efficiency and integration เพราะบริการย่อยทุกตัวเชื่อมต่อกับ hub กลางเสมอ ทำให้ข้อมูลสามารถไหลเวียนถึงกันได้อย่างเป็นระบบ ยกตัวอย่างเช่น ข้อมูลโปรไฟล์ของไร่กาแฟจาก Spoke หนึ่ง สามารถถูกนำไปแสดงในตลาดกลาง Marketplace ซึ่งเป็นอีก Spoke หนึ่ง ผู้บริโภคก็สามารถเข้ามาดูเรื่องราวเดียวกันนี้ผ่าน Bean Explorer ซึ่งเป็นอีก Spoke หนึ่ง ทำให้เกิดประสบการณ์ที่เชื่อมโยงและครบวงจร ซึ่งเครื่องมือที่ทำงานแบบเดี่ยวๆ ไม่สามารถทำได้ ดังนั้นสถาปัตยกรรม Hub and Spoke จึงไม่ใช่ทางเลือกทางเทคนิค แต่เป็นพิมพ์เขียวทางกลยุทธ์ ที่ทำให้ Rose Coffee SuperApp สามารถวิวัฒนาการจากเครื่องมือไปสู่การเป็นระบบนิเวศที่มีชีวิต และเติบโตได้อย่างไม่สิ้นสุด นี่คือโครงสร้างที่ทำให้วิสัยทัศน์ในการสร้างอุตสาหกรรมกาแฟที่เชื่อมถึงกัน เป็นหนึ่งเดียว และพร้อมสำหรับอนาคต เป็นไปได้จริง